เป็นโปรดิวเซอร์จากเยอรมัน
ถูกต้องฮะ
เจอเจ้านายที่นั่นบอกว่าแพงกระเชยแพงกระเชย
โอ้โหภาษาไปมาแปลว่า
ภาษาเยอรมันแพงกระเชย ขอบคุณครับที่รู้จักแพงกระเชย
โอ้โหเป็นไง
แพง อย่าให้นายพูดคำว่าสาววุ่นนะ
แปลว่า
สาววุ่นนี่งามเลยอ่ะหมาเลยหมาหมาล้วนๆเลย
อ๋อละ
ครับผม
ดีมาก
ดีใจนะครับทักทายกันเลยทีเดียวเปิดมานะครับโอ้โหไปนะไปของเราแม่วิ่งปรี๊ดเลยนะน้องชายของเมฆที่ไกลบุตรครับ
พี่ตาภาษาพี่ตา อย่าไปไหน
ขอไป นี่ เอาละครับมาของคุณดูครับ
ทีมผมมาแล้วตอนนี้ได้บอลมาเบอร์2ส่งไป โอ้โหส่งผมไม่แพ้กันนะฮะตอนนี้ ส่งเพลงแล้วเดี๋ยวมาดูกัน ถ้าผู้ชมเป็นไงเฮีย
โอ้โหเผลอแบบโรนัลโดเลยอ่ะโอ้โหแล้วมีไอ้หนุ่มผมยาวลงไปด้วยครับไอ้คิวครับเอครับปาดให้แอนครับ แอนภาสกรนะหรือฉายาแอน RCA ครับ RCA อยู่ไหนต้องมีแอนครับดักหน้าประตูตามทางเข้าห้องน้ำครับยืนคู่กับน้องหอยนะ
ไม่ใช่เอาละ
ดักตบเด็กอยู่นะโอ้โหลูกนี้โยนสูงไปนิดนึง
อ๋อถ้าใส่ทีมผมได้นะทีมพี่เบียร์ผม
เราเคยเล่นกันครึ่งละ3
มาดูกัน
ปีนะ
3แค่15 นาทีเฮียพอ
15 ปี
3 ปีให้จะแก่ตาย
โอ้ยไอ้หนุ่มผมยาวไม่ฟิวเลยอ่ะโอ้โหดูเลยโอ้โห
ลีลา
มีดีลูกสกอยลูกสกอย
จระเข้ฝรั่ง
โอ้โห
สกอยไปซ้อมมาใส่เฮีย
แถวบ้านเรียกลูกหางเหลนนะลูกหางเหลนลูกหางเหลนโอ้โหนี่ครับ
อุปสรรคเฮีย
นี่นะ
เป็นไงที่ผมได้
โอ้โห
ส่งคืนกลางนี่
หมายเลข 4มาขามข้อเดียวเลยนะโอ้โหสุดยอดโอ้โห
ตัด ยังไง
มีอย่างนี้ไปขี้ดีกว่านะครับ เขาเชิญไปขี้เลยอะ
ห้องน้ำเต็ม
ยิงให้เพื่อนรำคาญเนี่ยคุณ
เครื่องหุ่นเครื่อง
โอ้อุตส่าห์มาตั้งไกลโอ้ยยิงให้เพื่อนได้นะ
โชว์ว่ามีแรงเหลือ
แอนอาเซียครับแอนพาสกอร์ครับแล้วยิงไงพอกันก็ไปขี้พอกันก็ไปนะ จะรีบยิงไปไหนวะ
เฮียใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้ จะรีบไปไหนอ่ะ
จะได้รีบให้เฮียไปพักดู
อ๋อนะครับ
มีงานต่อ
มีงานต่อครับนี่ครับมาถามข้อเดียวครับนี่ครับเป็นนักฟุตบอลจาก ประเทศสาธารณรัฐประชาชนลาวนะครับเท้าอุ่นตีนเย็นครับ
ทำไมฮะ
เท้าอุ่นตีนเย็นครับในหมายเลข4นี่
โอ้โห
เท้าอุ่นตีนเย็นนะ
ก็เดี๋ยวถ้าวันนี้ไม่ได้ดีทางบอลก็จะเอาดีทางมวยแล้ว
นะครับโอ้โห
ไปแล้วนี่ดู
โอ้โห
หลอกตัวเอง
ช่องหน้าไปครับ นะ
เร็ววันหนึ่ง
จะช่องไปไหนผมอยากจะรู้นะ โอ้โหมาแล้วปาดตรงนี้นะโอ้โหเสร็จครับนี่ครับไซมอนเดอะคิลเลอร์ครับนะ
ประตูเฮียจะหลอกไปไหนแต่งตัว
อ้าวใครไม่ค่อยสบายครับ
ไม่ค่อยสบายนะเป็นไข้
ครับ แต่เมียท้องครับแพ้ท้องแทนเมีย
โอ้โหเป็นสามีที่ดี
นะ ไซมอนเดอะคิลเลอร์ครับนี่
นี่ดูทะลุช่อง
โอ้ย
ยังไงโอ้ย
ไม่เข้าครับแม่ ถือว่าเหนียวจะได้เอานะครับวันนี้ส่งนี่ขนาดโอ้ โหนึกว่าส่งไม้
เบอร์ 10ของแมงปอเล่นไม่ไอ้เบอร์2อะเล่นไม่ได้
ยิงบอลได้เว้ย
ส่งไวมากเนี่ย
ถอด เปลี่ยนตัวนั้นออก
มีทิศทางดีมาก
โอ้โหรูปร่างอย่างนี้ท่าน
โอ้ยเกือบไป
รูปร่างอย่างนี้นั่งรถไปกับเฮียหมูเถอะถ้าตำรวจไม่เรียกคนจะเรียกหมูนะฮะ โดนทั้งคู่ลักษณะ
น่าจะโดนเพียงคนแรกผมว่า
คนเราจะดูที่ภายนอก
ไม่ได้
ภายนอกอาจจะดูสกปรกดูจิตใจเขา
สะอาด
สกปรกยิ่งกว่าหน้าครับ
นะ เฮ้ยพูด
โอ้โห
นี่
มาอีกแล้ว
เป็นไงทรงผมปิวเฮีย
โอ้โห โอ้โห
โอ้ยยิงนะ
เอา แตกไปไหนโอ้โห
เข้าไปแล้ว
เธอจากพังงานี่
เข้าง่ายๆเงี้ย
รู้ใจกันเลยครับ
เป็นไงเฮีย
เอาแล้วครับเอาแล้วครับ
ไหวไหมเฮียของเฮียไหวไหม
โอ้ยลูกเดียว
อ๋อลูกเดียวต่อให้ก่อน
โอ้เมื่อวานชนะ 2-0 ยังแพ้ 5-3 เลย
เฮ้ยมันน่าภูมิใจไหมเนี่ย
น่าภูมิใจครับนะไม่ต้องถือออสตาร์เราถ้าพูดถึงก็เอาแล้วครับแอนต้องเปลี่ยนเกมครับมาครับไอ้โจ๊กโจ๊กให้เอเอว่าไงป้าไปลูกนี้คิดได้ยังไงครับเอาส่วนไหนคิดทำได้ยังไงยากนี่ครับโหลดไปครับเตะครับ เตะพาไปแล้วไปทำอะไรครับพี่ตูนออกมาดีกว่านะครับเดี๋ยววิ่งแรกครับ
โอ้ลอยหมดเลยหลังเหลืองไม่มีเลย
แอนโอ้โหแดเนียลไม่ได้ครับระยะ
แล้ว
ส่งมาครับแอนดักครับโอ้โหนี่โอ้โห แม่ทางบอลดีๆครับ
ยังไงยังไงเนี่ย
แม่ทางบอลสุดยอดเลยนะ
ดูหุ่นโกผมก่อนเนี่ย
ฮะ
ผิวลง
โอ้โหผู้รักษาประตูนี่แบบ นะ วิ่งไปนี่โอ้โหกระเพื่อมนะกระเพื่อมที่สนาม โอ้โห
รากฐานดีหาคนแบบหนึ่งนั่นหนึ่ง
นี่เป็นไงครับหมายเลข4ครับเขาตีเย็นครับอ่างลูกมาให้เพื่อนครับโอ้รู้ใจนะครับ
นี่
เอา
เป็นไงการเลี้ยงการเลี้ยง
โอ้โห โอ้โหสมราคาแชมป์จริงๆครับ
นี่ใช้ตูดบัง
โอ้โหบางทางแล้วว่ายังไงโอ้มันเนื้อหน้าราคาไปไม่ยิงครับเลิกทางครับรอมาอีก
หัวเสียส่ง
โอ้โหว่าไงครับอีกโอ้โห
เบอร์ 9
เป่า
ไซมอนวันคิลเลอร์ครับ
นี่กดไม่เต็มข้อปานีเนี่ย
เสียเปี้ยงเลยนะ
ต้องพุ่งตัดนะครับ
กดเต็มข้อตายแล้ว
โอ้โห เหมาะมากนะครับตอนนี้นักกีฬาของทีม มาแล้วครับน้องมะตูมครับดีเจมะตูม อย่านึกว่าเป็นสาวนะครับนี่แมนล้วนๆนะฮะพอรอยางมันขันเยียบเข้าไปแล้วนะ นี่เร็วๆๆไม่ไหวแล้วนะฮะ ดูท่าแล้วว่าจะสู้ไม่ได้ครับแหมพอทางด้านทีม
พี่เบียร์ผมนะ
รอดูเรายิงกัน
ไง
ไปนะเหนื่อยครับไซมอนเหนื่อยครับ
อยากให้ยิงเป็นเข้าขอบอก
โอ้โหมาเพื่อรับจริงๆเลยครับวันนี้
นะฮะเอาให้ สายบินไปข้างๆเนี่ย
ต้อง
ผมยำ
ขอขอบพระคุณครับมิสเตอร์โฟโต้นะครับโฟ
เกอร์
นะโฟเทอร์นะโฟเทอร์นะ แล้วก็ลืมก็ไม่ได้นะครับนี่ คุณ
เดวิดเดียว
โบลิกนะ
แล้วก็มีคุณรัตนภูสง่า ใช่ไหมฮะเดี๋ยวต้องใส่แว่นแล้วแหละฮะ
ครับคุณ
พี่
มาลีวุฒิครับนะแล้วก็คุณโยธินนะครับประเสริฐคุณนะ ลืมไม่ได้ครับกองเชียร์ครับจากแผนก DIY
วาย
DIY ครับแหมได้ยินเสียงลั่นสนามเลยนะกองเชียร์เงียบยิบอยู่ไหน
เอาของชีไหนขอเสียงหน่อยแล้ว เนี่ยแหละแค่นี้แหละเฮีย
แค่นี้เหรอ
เมาหมดแล้วเนี่ย
โอ้
ตอนนี้เมา
มาได้ขากลับนี่ใส่รถเข็นด้วยนะ ก็ขอบคุณอย่างสูงนะครับผู้ บริหารผู้ยิ่งใหญ่นะครับนะ ฟอร์เทอร์นะครับ
มา
และเอาละครับแต่ตอนนี้
นี่ดูเบอร์ 4ผมมาขามข้อเดียวเป็นไงล่ะไปแล้ว
ออนสตาร์ต้องเปลี่ยนรูปเกมใหม่นะฮะ เพราะว่ามาแรงเหลือเกินครับโอ้โหแล้วดูนี่ครับนะ
นี่
โอ้โห
ลีลา
โอ้โหจะปากรอบ วางขาไม่ได้ครับโอ้โหไหวมากครับ สมราคาครับซื้อเรือมาโอ้โห 3,000 เยนครับ
3,000 เยน
ไปครับแอนครับแอนลงไป ว่ายังไงเขาฟัง
เป็นยังไงเห็นหุ่นอย่างนี้
โอ้โหตอนนี้ราคาไหลไปนะครับลูกควบลูกขึ้นแล้วนะ
นะ
ไหลแล้วนะ
ไม่มี
ราคาไหลมากครับดูแล้วนะ โอ้โหนี่
เมื่อวานตอนที่พี่เตะคนดูเยอะกว่านี้
ลูกนี้ยัง
ยังได้อยู่
เสียงเชียร์แม่งเยอะมาก เชียร์ทั้งแช่ง
ออตาได้บอลแล้วตอนนี้
กองแช่งเยอะมากพี่เตะไปแล้ว
ถ้าคุณไปแล้วส่งมาให้แอนครับแอนมองแล้วว่ายังไงเอวิ่งทำทางไปส่งให้เอครับเอมองซ้ายมองขวาไม่มีใครส่งให้แอนครับแล้วปาดมาครับ
เงียบมาก
นี่ครับ
ตัวเล่นดีเข้ามาสองตัว
ยังติดอยู่ยังติดอยู่ไปให้แอนครับแอนไปครับไปวิ่งไป แล้วแอนก็ชิปมาชิปหายแล้วครับไม่ได้ครับลูกลงครับ
ติด
มาแล้วครับ
ชิปเฉยๆ
ลงมาครับแอนไปอีกครับปาดมาเอโอ้โห
ไปยอ
ให้เอครับโจ๊กเกอร์บอกทำทางมาแล้วสาดไป
ยังไง
ลูกนี้ โอ้ยไอ้งามไส้ แค่นั้นจะออกได้เหรอนะ
โอ้ ลูกเด้งลูกมันเด้งเฮีย ลูกมันเด้ง
ทำเข้าเนี่ยง่ายกว่าทำออกนะ เอาสิเอา
มันง่ายไปเดี๋ยวเสียชื่อ
ครับไม่เป็นไรครับ
ต้องแบบฝีมือนิดนึง
ส่งให้แอนครับแอนมองว่าไงครับ ไปครับ แอนครับแอนมองครับแล้วสาดลูกนี้ยาวๆมา
ที่จะ
โอ้โหม้วนม้วนครับ
ยังได้
ไอ้ม้วน
โอ้โห แสดงว่าหนักไปหน่อย
โจ๊กเกอร์ตอนนี้ชั่วโมงนี้คืออาจจะหนักตูดนิดนึง สมัยก่อนผิวหน้าดูนะฮะ
มีอะไรจะฝากพี่โจ๊กไหมฮะ
ลุยครับไปต่างจังหวัดนี่อย่าห่างคุณโจ๊กครับ
ทำไมฮะ
คุณโจ๊กคุณเวฟสาลุงนี่อย่าห่างเขา
เอาพี่เวฟด้วยเหรอมีอะไรฮะ
แผนกจัดหาจัดซื้อจัดจ้างครับนะฮะ ไม่ต้องห่วงกันนะฮะมีเขาสองคนนี่อุ่นใจครับ
สบายทั้งทิพย์
ขาตาย
เชียงใหม่แตกครับ
จ้า
เชียงใหม่ภูเก็ตแต่เรียบร้อยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ย อยากจะทราบว่า ไอ้ไปทำไงครับไปอะทำอะไรฮะ วิ่งผ่านลูกบอลเฉียดหัวไป
บอลยืนขาตายหมดแล้ว
เอา
เดี๋ยวเสียทรง
ต้องเปลี่ยนตัวแล้วครับ2-0แล้วครับ นะ
เปลี่ยนครับ
ไป
เด็กนรกลงมาแล้ว
เปลี่ยนตัวครับ
ออกมารับโทรศัพท์ครับออกมารับโทรศัพท์นะครับ
กายจะเพี้ยนเขาตายเลยเนี่ย
อ๋อนี่ออกแค่รับโทรศัพท์
ออกมารับโทรศัพท์ครับ
ลงมาไหมเนี่ย
โอ้โหเสียดายรองเท้ามา
นะฮะซื้อมาเท่าไหร่ฮะ 6,000 กว่า
6,000 กว่าเล่นได้20 กว่าบาทเลย แล้วยิงไกลครับโอ้โห ผู้รักษาประตูแกล้งเหินเห็นว่าลูกออกแต่เหินให้รู้ว่ากู
กระโดดนิดนึง
ทิ้งตัวได้ไงทิ้งตัวได้ไงนะ
นุ่มนวลมาก
เอาละครับ2-0แล้วเป็นเรื่องแล้วนะครับนะ แล้วยิงเลยโอ้โห
อะไรกันเนี่ย โอ้โห
เชียร์ชิคาว่าลงไปนี่ยังไม่โดนลูกตูดเลยนะ เอาละครับ ยัง
ยังไงก็
ไงได้นำไป 3-0 แล้ว
ถือเคสให้นำไปก่อน เหลืออีก5 นาทีได้แย่
ก็นำอีกนะครับ ของเราเนี่ยเอครับเอเรายิงไกล
โอ้โห
อยากจะทราบว่ายิงเพื่อ
ทำประตูสูงสุด
ยิงเพื่อนะ ไม่เหมือนเมื่อวานเลยเมื่อวานฟรีคิกสุดยอดนะ
เดี๋ยวต้องดูฟรีคิกวันนี้ จะมีหรือไม่
โอ้โห สาดมาลูกๆให้เอาครับ แอดมองนะครับ ดูแล้วไม่น่ายากน่าจะตีคืนได้สักลูกหนึ่งแต่จะทำได้หรือไม่โจ๊กเกอร์ยกมือแล้วนะครับ แล้วปาไปไว้ยังไงเชชิกว่าครับลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นนะ แม่เราส่งมาให้ครับแอนครับ แอนพัดกรหรือแอน RCA ของเรานะครับปาไป เตะครับโอ้โหเอครับแล้วปาไปโอ้โห แม่ถ้าโดนลูกนี้โหม่งสักนิดก็เปลี่ยนทางเลยนะ
แน่นอนแต่ไม่ทันนะฮะ
มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ยังไงโอ้โห นี่ติดเทครับ นี่บุกไม่หยุดจริงๆนะครับเอาแล้วไอ้หนุ่มผมยาวปาดเข้ามาไม่เป็นไรครับยังได้อยู่โอ้โหดูก็ลองแมลงแต่ไวเหลือเกิน
ไม่เสียทรงผม
เยอะไปป้า
เอาละครับ ตอนนี้คุณเวสสาลินบอก
พี่
ว่านะงานเข้าด่วนกลับบ้านก่อนนะ
เวททนไม่ไหวแล้วเดี๋ยวบอกว่าผมลงเอง
ไม่ใช่บอลมิตรภาพแล้วอย่างเงี้ย
ลงคู่สุดได้กับเฮียหมูเลย
โอ้โหยังไม่หมดครึ่งแรกนะโดนไป4 เมตร
เดี๋ยวเรา
ครับ
เดี๋ยวตามไปใช่ไหม ยิ่งกว่านี้
โอ้โหไม่ทราบว่านี่เป็นการเล่นบอลหรือว่าเป็นการ ประชดเข้าวางอะไรกัน โอ้โหแล้วเดี๋ยว ยังมีอารมณ์เล่นลูกหลังด้วยนะ โจ๊กครับโจ๊กมองแล้วป่าไปไอ้แอนครับ โอ้โห 4-0 แล้วนะแต่ว่าทีมของคุณนี่แข็งมากนะ
ทีมฝีมือแข็งนะ
โอ้โห แข็งทั้งตัวครับโอ้โหแล้วยิงเลย
โอ้โห
โอ้โหไม่เต็มข้อครับเรา 4-0 แล้วครับรีบเปลี่ยนเสื้อผ้าเลยนะใครอยากอายลงไปครับ ครับเปลี่ยนเสื้อผ้าเลยครับใครอยากอายลงไปนะครับนะทีมออนสตาร์เลยครับ โอ้โห สวยงามครับ
ไม่เสียทรงผม
พูดได้คำเดียวว่า
ยังไงฮะ
เซ็งมากครับ เดี๋ยวเปลี่ยนครับเอามาตูลงไป ไอ้นี่มันรับจ้างข้าวจริงเลย วิ่งทั้งวันน่ะ
นี่
มีงานตั้งแต่เช้ายันเย็นน่ะนะทุกคนน่ะงานเยอะ
อันนี้มือสังขารมาใช่ไหมเนี่ย
มือสังหารครับ
เดี๋ยวดู
โอ้โหแล้วดูครับนี่ครับนะ
ความคิดของพี่โจ้โหยังไงเนี่ย
เท้าตีเย็นครับ พาลูกมาให้โอ้โหไอ้หนุ่มผมยาวครับป่าสวยงามครับ เอาอีกแล้ว
ไป
ขับไปแล้ว
ยังไง โอ้โห ไม่เดี๋ยวถ้าเกิดว่าชนะเดี๋ยวหาว่าไม่ให้เกียรติเจ้าภาพนะตอนนี้ ไปแล้วเอาชนะได้บอลอยู่นะตอนนี้พิธาได้บอลพิธาส่งมา พี่โจ๊ก โจ๊กไงครับพี่โจ๊ก
โอ้โหมองครับว่าไงครับดูให้เอครับเอ ไอเชโอ้โห
โอ้โหต่อบอลดีมาก
โอ้โหเสียดายทางบอลครับ
อันนี้เป็นการล้มบอลนะฮะ
ล้มบอลครับแล้วดูมาเป็นแผงครับโอ้โหหลอกแตะหลอก
ยังไงยังไง
โอ้โหเคลียร์นะครับยังได้อยู่โอ้โหเชแตะลูกนี้มาโดนกระแทกข้าง
ไม่เสียแชมป์นะฮะอันนี้
แล้วส่ง ลูกนี้คอไปด้านข้าง
โอ้โห
ไอ้หนุ่มผมยาวจับได้นะครับเป็นคนที่น่าระแวงมากครับโอ้โหทั้งการเล่นทั้งการค้าขายนะต้องระแวงเขานิดนึง นะ
เนี่ยมันมากเลย
โอ้โห เขาทิ้งตัวหลังไว้แค่นี้เองครับ นะแค่ 4-0 นะครับนะ ทีออสตาใครจะลงไปอายก็ลงเลยนะ ที่เหลือจะออกแล้วครับนะเอโอ้โห แม่ก็ต่อบอลกันเหมือนซ้อมนะ เอาครับแอนปาดมาเอครับเอปาดมา รถไทยลูกนี้แรงครับกระแทกบอลแรง ครับ เปลี่ยนตัวครับ
เปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนตัวครับทีมเป็น
เอาประตูดีเจประตูมันไปไอ้ผมยาวก็จะยาวแต่ข้างท่านข้างเราก็ยาวครับนี่
เอามาสู้กัน
น้องมาตูมครับดูเจรูปหล่อครับ
เปลี่ยนตัวครับ
เอาครับเดี๋ยวครับโจ๊กยังไม่ยอมออกโจ๊กบอกออกไม่ได้ โอ้โห เอาโจ๊กออกเอาเวฟลงไปดูที่มันจะแตกต่างประมาณไหนครับ นะที่เมาทั้งคู่ครับ
ไอ้หอยพาไปไหน
ดู ที่กำลังใจเลย
ไม่แน่ใจ
ของเราไม่เน้นผลครับของเราเน้นฮา แอนครับกระชากไปจะดูลงโอ้โหแล้วยัดเลยโอ้โห
ที่มีหนวดอ่ะ
ไม่รู้ว่าไว้ไปทำไมครับ
เกือบตอกส้นเมื่อกี้
โอ้โห
แต่ไม่ทัน
ผู้รักษาประตูเห็นอ้วนๆชอบนะฮะ
แน่นอน
โอ้โห และแอบดูลูกนี้ไม่ได้ครับประตูนะปาดมาแอนครับแอนปาดให้เชว่ายังไงเชคืนมาให้แอนครับแอนมองไปข้างหน้า ว่ายังไงครับ และชิดลูกนี้ โอ้โห ลูกแบบดีขึ้นทันตาครับ
เห็น
ตั้งแต่เอา
พี่เวฟไปทำไม
แล้ว
นี่โอ้ย
มันเหมือนตัวผมจะยับนะลงแบบไม่เต็มที่
อุตส่าห์ไปใดมา
หมดครึ่ง